ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้ทุกท่านสมหวังดังคำทำนายทุกประการ สาธุ 5 ลัคนาราศี เงินทองล้นบัญชี ดวงดีดวงปัง มีเงินเข้าไม่ขาดมือ ลัคนาราศีกุม ดาวการเงินเป็นราชาโชค มีความโชคดีเกี่ยวกับอาชีพที่สอง โปรเจกต์ใหม่ๆ หรืองานออนไลน์ ลัคนาราศีเมษ การเงินจะคล่องตัวขึ้น ขยับดีขึ้นแน่นอน ดาวเจ้าเรือนการเงินค่อนข้างเด่นชัด มีโชคดีเรื่องงาน เรื่องโปรเจกต์งานต่างๆ แน่นอน ลัคนาราศีมิถุน ดาวเจ้าเรือนของคุณไปอยู่ในเรือนการเงิน ได้รับทรัพย์รับโชคเกี่ยวกับงานที่ได้ทำ ลัคนาราศีกรกฎ ดาวอาทิตย์ทับลัคนา การเงินจะดีขึ้น รับทรัพย์รัวๆ มีโปรเจกต์ใหม่ๆ สำเร็จไม่ยากเลย และได้เงินดีด้วย ลัคนาราศีธนู ที่ผ่านมาการเงินติดๆ ขัดๆ แต่พอดาวขยับแล้วดวงการเงินเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเลขเสริมดวง ยิ่งตามยิ่งรู้ ยิ่งดูยิ่งดี